ในคลิปนี้ไม่มีกบเลี่ยนหลามจะมีแต่พวกเราหล่อเท่ smart
สวัสดีนะสาวๆ ผมรู้ว่าผมหล่อแต่อย่าเพิ่งรีบกรี๊ดผมเลย
ความหล่อของพวกเราจะทำให้ผีกรี๊ดได้ไหมไปรับชมกันเลยว้าว
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพวกเราคือ3หนุ่มที่หล่อที่สุดในประเทศไทยแห่งนี้
โอ้โห
ผมหล่อครับ
ผมเท่ครับ
ส่วนผมสมาร์ทครับ
พวกเราจะมาเป็นตัวแทนของกบเลี่ยนหลามที่ตกอับกันนะ
โอ้โห
โอ้
โอ
ย
้
บอกเลยว่าทุกคนจะต้องกรี๊ดพวกเรามากกว่ากบเลี่ยนหลามแน่นอน
ใช
เออ่ใช่เลยเอาล่ะพวกนายพวกเราไปโชว์หน้าตาสุดหล่อให้กับเหล่าผีได้ดูกันดีกว่าเว้ย
โอ้ยโอ้โห
โอ้ ย
อันนี้คือหล่อจนแบบอยากโชว์ให้ผีดูเลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหเก่งหน้ารอไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
โอ้ ยโอ้ยอยากรู้จังเลยตกใจด้วยเสียงหล่อจะเป็นยังไงโอ้ยโอ้
โอ้โห
ยผีโอ้
เอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยดีกว่าถ้าเกิดว่าชอบพวกเรามากกว่ากบเล่นหลามเนี่ยอย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะ
กดเยอะๆเลยฮ่าฮ่า
โอ้ยแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้กับสมาร์ทคนนี้ด้วยนะทุกคน
โอ้โห นายมาจากโลกไมน์คราฟหรือเปล่านี่
เออเหลี่ยมเชียว
โอ้โห
เอาล่ะพวกนายนะโดยที่เกมที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้เนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับโรงเรียนหลอนนะเว้ย
โอ
โอ้โห้
ย
โอ้ยเจอหน้าหล่อๆของเรารับรองหายหลอนแน่นอนโรงเรียนน่ะ
เออ
ฉันว่านะพวกเราไม่น่าจะกรี๊ดเพราะเจอผีนะแต่ผีน่าจะกรี๊ดเพราะเจอเรามากกว่านะเว้ย
เออออกจะหล่อเท่
โอ้โห
smart ขนาดนี้
โอ้ยอยากเดินหาผีเลยเนี่ยอยาก test ว่ากรี๊ดจริงหรือเปล่า
เออ
เอาล่ะพวกนายมาเราเริ่มมานั่งเลยดีกว่านี่เรานั่งหลังห้องเลยว่าคนหล่อต้องนั่งหลังห้องเท่านั้น
เออ
โอ้
นี่
เราเป็นคนฉลาดอยู่แล้ว
ย
เอาล่ะแล้วก็รอเวลาให้มันเริ่มตรงนี้นะพวกนายนะ
โอ้ยใช้เวลานานขนาดนี้ผีกำลังเตรียมใจรับความหล่อใช่ไหมเนี่ย
โอ้ทนไม่ไหวแล้วอยากเจอผีสาวโอ้
แต่ว่าตอนนี้คือพวกนายช่วยห้ามคนดูที่คนดูกำลังกรี๊ดพวกเราอยู่อะเนี่ยหยุดเถอะ
เออหยุดเถอะทุกคนโอ้
หยุดกรี๊ด
โอ้ยใจเย็นๆทุกคนใจเย็นๆ
โหไม่ต้องร้อง โอ้
โอ้ยมันมีภาษาอังกฤษให้เราได้อ่านด้วยว่าคนหล่อต้องอ่านด้วยเหรอเวอ
โอ้โหคนหล่อไม่จำเป็นต้องอ่านหรอกนะ
เออ
ปล่อยทิ้งไปเลยแล้วกันนะเรื่องราวจะเป็นยังไงก็ช่างมันคนหล่อไม่สนใจ
โอ้ยมาโชว์ความหล่ออย่างเดียววันนี้
นายสมาร์ทนายกลัวไหมวะ
ฉันเนี่ยน่าจะกลัวไม่เป็นทางกลัวหรอกเว้ยผีต่างหากต้องกลัว
ว้าย
เอาล่ะและนายที่เถอเทิงเป็นไงบ้าง
โอ้ยฉันไม่ใช่เท่เถิกเทิงนะ
เอาล่ะพวกนายและนี่ก็คือโรงเรียนที่เราจะเข้ามานะมันเป็นโรงเรียนน่าจะเป็นโรงเรียนร้างหรือเปล่าไม่แน่ใจลองมาเข้ากันเลยดีกว่าพวกนาย
หน่อยดูซิเข้าได้หรือเปล่าอ้าว
อ้าวอุ้ย
อะไรเนี่ยขัดขวางคนหล่อกันเหรอ
มันมีแม่กุญแจตรงนี้ว่ะอุ้ย สมาร์ทนายช่วยปล่อยออร่าความหล่อใส่กุญแจนี้ให้มันพังทีซิ
เออจัดการเลย
โอ้ว่าไงน้องกุญแจเป็นแม่กุญแจแสดงว่าเป็นผู้หญิงเป็นไงรับมือความกรอกพี่ได้หรือเปล่า
ไอ้ลิ้นเป็นไรวะ
อะไรความก่ออะไร
<laughs> ลิ้นเป็นไรวะ
<laughs> ไหนไหวหรือเปล่า
เราต้องหาวิธีเปิดตรงนี้นะประตูนี้นะเว้ย
อ๋อแล้วเราจะหาจากไหนเนี่ยฮะเจ้าหล่อ
ลองหาดูแล้วกันเดี๋ยวแป๊บนึงนะเรามีหนึ่งตรงนี้ด้วยนะโอ้สามารถเปิดกล้องตรงนี้ได้
โอ้ว้าว
ว้าว
โอ้โฮ ขอ save ความหล่อกับความเท่หน่อยสิ
โอ้น่ายืนคู่กันเลย
ยืนคู่ถ่ายรูปเลย
โอ้โฮ โอ๊ยอย่าลืมถ่ายสมาร์ทคนนี้ด้วยนะ
โอ้สมาร์ทฮาร์ท
โอ้ยไม่ใช่สมาร์ทฮาร์นะนายนี่
โอ้ ตกใจโอ้ขอโทษเลย
เอาล่ะพวกนายเราสามารถใช้นี่แทนน่าใช้แทนไฟฉายนะอันนี้นะ
โอ
อื้อฮือ
ก็ไม่แปลกนะไม่มีไฟฉายให้เราด้วย
โอ้โฮ โอ๊ยฉันเจอ
โอ้ย
crowbar
โอเคเก็บมาเลยพวกนายนี่คือสิ่งที่เราจะต้องใช้ปลดล็อกประตูนั่นอย่างแน่นอนนะ
จัดการเลยเจ้าหล่อ
โอเคเลยเดี๋ยวหล่อทำเองนะที่
เออ
นี่ เอาล่ะแล้วเปิดกล้องเลยอาสมาร์ทนายเดินไปก่อนสิ
โอ้ยสมาร์ทรู้สึกหวั่นเกรง
อุ้ยนายจะพูดอย่างนั้นสิโอ้ย
โอ้นายไม่ต้องกลัวหรอกนะ
โอ๊ยเกิดอะไรขึ้น
พวกนายดูดิทำไมมันมีรอยเท้าโคตรใหญ่เลยอะ
โอ้ใหญ่กว่าของพวกเราอีกอะ
โอ๊ยนี่รอยเท้ายักษ์ที่ไหนเนี่ย
นั่นสิเหมือนรอยเท้านี่คือเดินมาตรงทางออกนะแต่เหมือนจะไม่ได้ออกไปหรือเปล่าไม่แน่ใจว่า
เออ
โอ้โฮ เอ๊ยมีรูปหมาด้วยพวกนายดูสิ
โอ้หรือว่ารอยเท้านี้เป็นของหมา
อุ้ย อุ้ยหมาใส่รองเท้าเหรอ
เออนั่นสิใส่หรือเปล่านะ
อุ้ยแล้วดูพวกนายลองปิดกล้องดิมันเหมือนอยู่คนละโลกเลยอ่ะโอ้ย
โอ้โฮ
โอ้อย่างมืดเลยพวกนาย
เปิดทีเหมือนแบบว่าอัญเชิญพระอาทิตย์มาเลยสว่างมาก
<laughs>
<laughs>
เอาล่ะมาเรามาสำรวจโรงเรียนนี่กันเลยพวกนายมา
ไหนขอดูห้องนี้ก่อนเลยสิ
นี่
โอ๊ยรู้สึกว่าเราต้องตามรอยเท้าไปนะเนี่ย
เดินมาดู จริงเหรอลองเดินไปดูซิเดินไปด้วยกันไป
เออ
โอ
เฮ้ยหล่อ้เท่สมาร์ทต้องรวมทีมนะทุกคน
ตรงนี้มีเป็นถ้วยรางวัลแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวใครทำอะไร
โอ้ยสมาร์ทเนี่ยทำอะไร
โอ้ยเดินมาถึงมันก็พูดนะ
ฮะ พวกนายดูเขาบอกว่าเราต้องเผาประตูเหรอนั่นน่ะคืออะไรประตูไหนเผาประตูไหนอ่ะ
น่าจะประตูนี้หรือเปล่า
อะฮะ เผาทำไมล่ะเนี่ย
เออ
นั่นไงมันบอกว่าหาบางอย่างที่เผาประตูนะ โอเคเลยแสดงว่าเราต้องหานี่ตรงนี้อันนี้ทำอะไรได้นี่ตรงแก๊สนี่
เข้ามาเลย โอ้เปิดเตาแก๊สไง
มันจะมีแก๊สให้เราเปิดไหมอ่ะ
เปิดได้หรือเปล่า
ตรงนี้เอ้ยอะไรอ่ะเสื้อผ้า
โอ้นี่เชื้อเพลิงอย่างดีเลยนี่นา
อุ้ยอย่าบอกนะว่า
อ๋อ ก็ต้องเอาไปเผาแน่เลย
เออหยิบมาเลยละกัน
นี่ไง มีไฟตรงนี้แล้วก็มาเผาตรงนี้ให้แบบว่ามันติดโอ้นี่แล้วเรามาเผาประตูตรงนี้ได้ไหม โอ้
โอ
ความหล่
โอ้โ
้
อ
ฮ
มันร้อนแรงพวกเรามานี่เลยหล่อร้อนแรงมาก
โห
โอ๊ยโอ๊ยฝนตกด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ฝนตกระบบรักษาความปลอดภัย
โอ
อ๋อ
้ โอเคเลยมาเข้ามาเลยดีกว่านะ
โอ้เปียกแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวก่อนพวกนายสมาร์ทหิว
ไหนสมาร์ทนายหิวอะไร
เออนายหิวอะไรเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ยนี่ไงนมจืด
โอ้ไม่ใช่ขนมจืดด้วยมีอะไรด้วยเนี่ยแดงๆเนี่ย
โอ้โห อันนั้นมันคืออะไรเขียวๆ
น้ำอาจารย์ <chuckles>
สาหร่ายใช่ไหมในสีเขียวนี่กินได้เลยนะกินเลย
โอ้นายกินคนเดียวเลยนะเจ้าหล่อ
โอ้โฮ อุ๊ย <chuckles>
ฉันไม่กินแล้วคนหนึ่ง
เอาล่ะไป
บอกเลยว่าถ้ากินไปนี่ไม่หล่อแน่นอน
กลายเป็นหลอเลยฉันว่า
ว้าว
เฮ้ยอันนี้คือเป็นโน้ตอะไรก็ไม่รู้แน่บอกเลยว่าภาษาอังกฤษคนหล่อไม่ต้องอ่านนะเว้ย
โอ้ คนหล่อไม่ต้องอ่านหรอกนะไปอย่าไปสนใจเลย
โอ
คนหล่อไม่มาเสียเวลาอ่านภาษาอังกฤษเลยพวกนี้หรอก
๊ย
เดินตรงไปข้างหน้าจะมีอะไรไหมเนี่ย
โอ๊ยผีวัยรุ่นอยู่ไหนเนี่ย
เอาล่ะเดินเลยเจ้าสมาร์ทนายเพิ่มเสียงได้ไหมนายเบาเหลือเกิน
โอ้โฮเข้าใจแล้ว
นำไปเลยสมาร์ทโอ้
นาย
โอ๊
โห
โอ้ย
ย
ว้าว
อะไร
โอ๊ยเฮ้ยเมื่อกี้เจอแฟนคลับวิ่งอะ
โอ้ตัวมันเริ่ม
เอาฉันไม่เห็นน่ะฉันพลาดแล้วนั่นแน่
ใช่ โอ้นายก้มหน้าก้มตาอยู่เหรอฮะเจ้าหล่อ
ก้มดูความหล่อตัวเองไงโทษที
โอ้โหมองดูเงาตัวเอง
โอ๊ ย โอ๊ยก้มไปนี่เห็นแต่รองเท้านายหน้าเหมือนรองเท้ากันเหรอเนี่ย
โอ้ย นี่พวกนายดูดิมันมีออร่าไม้ตรงนี้เว้ยเราต้องหาไม้มาวางไว้เพื่อข้ามเมื่อมันปีนไม่ได้จริงเหรอตรงเนี้ย
โอ้เรากระโดดได้หรือเปล่า
ไม่ได้ว่ะ
โอ้โฮ
โอ
โอ๊ยโอ๊ย้หล่อเท่สมาร์ทไม่มีความสามารถกระโดด
เดี๋ยวโดดแล้วมันจะแบบว่ารังแคหล่นอ๋อนี่ไงไม้
โอ้เจอง่ายจังเลย
โอ๊
โอ้
ย
โอ้ย โอ้ทีวีตรงนั้นเมื่อกี้ใครกรี๊ดน่ะฉันได้ยินอยู่ไม่ใช่ฉันนะเว้ย
โอ้ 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 แต่ออกเลยเมื่อกี้
โอ้โฮ เมื่อกี้นี่แต๋วออกเลย
ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันผีแน่นอน
น่าจะเป็นผีเอามาอีกแล้ว
อ้าวมีอีกแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ยแบบ โอ้ยกรี๊ดอีกแล้วอ่ะคนนั้นน่ะใครน่ะ
โอ้หลอนน่าดูเลย
โอ๊ยเข้ามาสิเดี๋ยวเอาไม้หน้าสามฟาดเลย
เอาล่ะพวกนายฉันวางไม้ให้แล้วเว้ย
อ่ะขึ้นไปเลยสมาร์ท
สมาร์ทขึ้นไปก่อนสมาร์ท
ฉันได้ ไม่ขึ้นฉันได้หล่อขึ้นดีกว่า
หล่อขึ้นไปก็ได้ไป
โอ้ มาเราเดินเลยดีกว่าโอ้ทำไมมันโล่งจังเลยนี่แล้วมันมีโอ้กำแพงรูเลยนี่
โล่งแบบนี้เหมือนจะโดนไล่ยังไงไม่รู้
โอ้โฮ
โอเคเมื่อกี้ฉันเดินมาฉันลืมเปิดกล้องทั้งทางเลยเดี๋ยวฉันเปิดแล้ว
เอา
โอ้โฮนี่มันโรงยิมนี่นา
เดินเข้ามา เดี๋ยวนะสมาร์ทในมากับพวกเราสิ
นายเดินไปไหนเนี่ย
เดินมาในนี้เอ้ยเหมือนมีคลอนเก็บมาเลยเว้ยพวกนาย
โอ้เอามาทุบหัวใคร
โอ้โฮ โอ้โฮทุบหัวเท่อือๆ
โอ้จะมาทุบหัวฉันทำไมเรา
โอ้ยอย่าทำอย่าแกล้งกันอย่าแกล้งกัน
เดี๋ยวหมดความหล่อหมด
จะว่าไปนะถ้าเกิดว่าเป็นพวกกบเล่นหลามนี่จะเก่งแบบเราไหมวะเฮ้ย
นั่นดีจะผ่านได้ง่ายขนาดนี้เลยโอ้
โอ้ยถ้าเป็นพวกกบเลี่ยนหลามนะกรี๊ดตั้งแต่หน้าประตูแล้วเว้ย
คงไม่กล้าเข้าหรอกเวลานี้
เอาล่ะไปเรามาโชว์ให้กบเล่นหลามได้ดูแล้วกันนะเผื่อกบเล่นหลามดูคลิปนี้อยู่ไง เดินมานี่เราต้องใช้ตรงนี้ทุบโอ้เรียบร้อย
เออ้
โอ เยี่ยมไปเลยสมาร์ท
โอ๊ยตามมาเลยพวกนายฉันเปิดทางให้แล้ว
โอ้ย เอาล่ะเดินมาตรงนี้โอ้ยนี่มันคือพิธีกรรมเหรอเนี่ย
โอ้
โอ้โฮ โอ้โฮบูชายัญความหล่อโอ้
รู้สึกว่า
โอ้โฮ
เหมือนคนที่บูชายันตรงนี้จะเอาเกรด F ตัวเองมาบูชายันนะ
โอ้โฮ
อะไรอ่ะคือเขาจะทำให้เกรดเขามันไม่ใช่ F อย่างนั้นเหรอโหทำพิธีกรรมอะไรกันนี่
เออ โอ้โหไม่เข้าใจเลยจริงๆ
โอ้ย โอ้ยสมาร์ทสับสน
เอาล่ะลองเดินมาดูทุกคนขั้นตอนต่อไปเราต้องทำอะไรอ่ะ objective ยังไม่ขึ้นให้เราทำโอ้
เราต้องเดินมาตรงนี้หรือเปล่าอ่ะ
รหัสว่าพวกไหน
ว้าวเราต้องหารหัสเหรอเนี่ย
โอ้ ยอะไรกันเนี่ยกลุ่มหล่อเท่สมาร์ทไม่ถนัดใช้สมองนะ
เออ
ถนัดใช้แต่ความหล่อไง เดินมาตรงนี้โอ้ยมันมีสมุดสีเหลืองอะไรอ่ะเราสามารถดูได้ด้วย
โอ้ มันอาจจะเป็นรหัสก็ได้นะเนี่ย
มันเป็นเลขแบบว่าโรมันว่ะใช่ไหมที่เขาเรียกกันน่ะคือเป็นตัว VIII อ่ะคือเลข8หรือเปล่านี่
อ๋อถ้า VII นั่นคือ8น่ะ
โอ้อย่างนี้นี่เอง
โอเคเลยแล้วตรงนี้ก็มีกุญแจให้เราได้เก็บด้วยนะเก็บมาเลยนะ อ๋อล่ะเดินมาทางนี้โอ้ เราต้องหารหัสเพื่อไปไขตรงนั้นแน่ๆเลยนะ
โอ้ยหล่อมานี่สิ
อะไรนะเจออะไรเท่
นายดูข้างในสิ
อุ้ย
โอ้ย
ใครนอนเป็นกบอยู่ตรงนี้เนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวมันคือเสื้อผ้าโหตอนแรกมองเป็นศพ
อ้าวฉันว่าคน
ฉันคิดว่าคน
เออ
เออ
โอ้โฮเท่สายตาไม่ดีกันเหรอเนี่ย
โอ้ฉันนึกว่าโดนกบรถเหยียบ
โอ้โหไม่ใช่
โอ้อะไรกัน
เป็นธรรมดาแหละพวกเรามันความหล่อบางตาอาจจะมีแบบโอ้นี่ไงนี่เลข2เว้ยสมุด
โอ้โฮ
ว้าว
สีน้ำเงิน
โอ้เจอแล้วอันสองอันแล้ว
โอ้โฮ สีน้ำเงินคือ2สินะเนี่ย
พวกนายสามารถปิดกล้องได้นะเว้ยเพราะว่ามันสว่างอยู่นะตรงเนี้ย
ฉันปิดอยู่นะ
โอ้โฮเท่ๆตรงนี้มีประตูล็อกน่ะ
โอเคฉันไขเองนี่ไงมาแล้ว
โอ้ไอ้กุญแจที่เราเก็บในห้องนั้นใช่ไหมนะ
ใช่แล้วจะหล่อ
อันนี้เป็นไร
รีบผ่านหมดแล้ว
อันนี้เป็น
โอ้โฮสีเขียวคือ7
สีเขียวคือ7แล้วจำได้ไหมเนี่ยที่เรากดมาเนี่ย
เออ
โอ้แล้วเหมือนว่าจะได้ยินเสียงเหมือนวิทยุด้วยนะอ๋อฉันว่าสมุดคือตามสีแน่เลยเว้ย
นายใส่เลยเจ้าหล่อ
สีเขียวคือ7ใช่ไหมเราก็กดให้มันเป็นเลข7ได้เลยแล้วก็สีอื่นสีอะไรนะสีมีสีอะไรบ้าง
โอ๊ย โอ๊ยสีแดงคือ1น่ะ
โอเค
โอ้สีแดงหนึ่ง
สีน้ำเงินล่ะ
สีน้ำเงินน่าจะ เดี๋ยวฉันไปดูแป๊บหนึ่งฉันลืมน่ะ
อย่าเอาหน้าจ่าสีเอาแบบแน่นอนดี
เอสีน้ำเงินรู้สึกจะ8หรือเปล่านะ
ไม่แน่ใจ
โอ้โฮ สีน้ำเงินคือ2
อ๋อ
โอเค อ๋อแล้วอีกเลขหนึ่งน่าจะ8นะฉันว่านะฉันจำได้อยู่
ใช่สีเหลือง8นะ
โอเคมาพวกนายมานี่เลยมายืนเป็นไอ้นี่สักขีพยานร่วมกัน
เดี๋ยวฉันกำลังไป
มาเลยคุณเท่
มาถึงแล้ว โอ
เรียบร้อย
้
ว้าว
โอ๊ยภารกิจที่ยากแค่ไหนก็ไม่สามารถขัดพวกเราหล่อเท่สมาร์ทได้หรอกน่า
เออมันของแค่กล้วยอะของแบบนี้อะ
ของคุยกล้วยเลยเดินมาเลยพวกนายนะ
โอ้
อ้า
ย
โอ้ย
ว
โอ๊ย
โอ้ยตัว
อ้าวเจอแบบนี้
โอ๊ยโอ๊ย
อะไรนะวิ่งเลย
ขอหนีไปก่อน
โอ๊ยโอ๊ยอยากขอลายเซ็นพี่เลย
โอ้ no
โอ้
โอ๊ย
โอ้ไล่หลังมา
โอ๊ย
โอ้
แล้ว
โอ๊ยเท่หนีให้ได้นะเท
ยเสียวอ่ะ
อ้าว
เสียวมาเลย
่ โอ๊
อ้าวประตูไหนประตูไหนเข้าได้อ้าว
ย โอ๊ยประตูนี้ประตูนี้ โอ้โฮ
อุ้ย
ฉันไม่โดนไล่แล้วอ่ะ
ฉันได้ยินเสียงใครกรี๊ดไม่รู้อ่ะพวกนายได้ยินไหมวะ
โอ้กรีดลั่นเลยเมื่อกี้ไล่หลังฉันมา
เออเสียงผีกรี๊ดแน่นอน
เออ
โอ๊ยฉันว่าเสียงนายมากกว่าเนี่ยเท่
จะบ้าหรือไง
อ้าวหลงหมดแล้วใครเท่ใครหล่อ
เออใครเท่ใครหล่อได้พูดถึงใครนี่
เออนายบอกใครกันแน่
ฉันคือหล่อนะ
ฉัน โอ้โฮขอโทษขอโทษฉันพูดผิดเพราะว่าพวกเรามันหล่อเท่หมดเลยอะ
เออฉันคือเท่
เออ
เออ
เอาล่ะเรามาทำต่อเลยหาวิธีหนีต่อรู้สึกว่าประตูตรงนี้มันจะล็อกนะเว้ย
เราต้องหาอะไรมางัดอีกแล้วเหรอเนี่ย
เออนี่ไงหาอะไรมาทำการทำลายประตูเป็นประตูใต้ดินเหรอ ต้องมีกุญแจนะ
โอ้โฮ
อ๋อเราเข้ามาหาในห้องนี้เลย
อ๋ อนี่ไง ไม่ต้องให้หาก็ได้มั้งถ้าจะตั้งง่ายขนาดนี้ นี่
เออ
เอาล่ะเราเข้ามาในนี้
อ่ะเข้าไปเลย โอ้อันนี้คืออะไร
โอ๊ยมีสารเคมีด้วยพวกนายดูสิ
โอ้สารเคมีนี้เราสามารถเปิดได้ลองกดเปิดดูสิโอ
โอ้
โอ้
โอ้ ยโอ๊ยอย่าให้มันโดนฉันนะเดี๋ยวเสียโฉม
เออเหมือนเราจะเลื่อนรถกันด้วยนะ
ไหนอีกห้องหนึ่งมีอะไร
เออโอเคในห้องนี้โอ้นี่มันคือห้องวิทยาศาสตร์ใช่ไหมอ่ะ
เออมีกล้องส่องด้วย
โอ้ว้าว
โอ๊ย มีเขียนอะไรสักอย่างด้วยบนกระดานน่ะ
เฮ้ย
โอ้อันนี้คือ
เป็นขวดโหลอย่าบอกนะว่าไปใส่สารพิษตรงนั้นน่ะ
โอ้
โอ้โฮ
เออ
โอ้โฮ
เรา
บู เออนี่คือคนหล่อพูดกันอย่างนี้ใช่ไหม
เออนั่นดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเนอะแต่เราหล่อนะ
โอเคฉันว่าฉันน่าจะใส่แล้วป่ะนี่
อ่ะฉันเก็บมาแล้วนะ
โอ๊ยได้แล้วสีเหลืองเอ๊ยสีเขียวแล้วน่ะ
โอเคถ้ามองไปสีเหลืองนายไปใส่แว่นตาบอดสีนะ
เออ
อ๋อ เราต้องมาละลายก่อนนี่แน่เลยน่ะ
จัดการเลยสมาร์ท
เออระวังนะเว้ยระวังโดนหน้าโดนตานะโอ้
โอ
โอ๊
้
ย ละลายก่อนทีประตูพังเลย
นายลิ้นเป็นอะไรเนี่ยกลัวลิ้นด่วนเลยเนี่ย
เออ
เอาล่ะเราเข้ามาในตรงนี้
เอาล่ะคนเท่ๆต้องเดินนำหน้าโอ้โห
โอ๊ยจัดการเลยเหรอ
อะไรอ่ะ อ้าวมันเป็นเทปเสียงนะเนี่ย
โอ้คนหล่อไม่ฟังแล้วกันนะไปก่อน
เออไม่ฟังรำคาญปิดได้ไหมอ่ะ
เออไม่อยากฟังเลย
เออเราเดินมาทางนี้
โอ้มีหัวใครก็ไม่รู้ตรงนี้อ่ะ
โอ้โฮ
โว้ย
โอ้โหสยองสุดๆเลย
แล้วเขามีกล้อง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพวกนายได้ยินเสียงหรือเปล่าน่ะ
เสียง เออ เฮ้ยหาที่แอบว่ะเฮ้ยเข้าดิเข้าดิ
โอ้
ล็อกเกอร์เลยล็อกเกอร์
ฉันแอบแล้ว
ว่ามันคือตัวอะไรนะให้เราแอบอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยอย่าโผล่หน้าหล่อๆไปนะเว้ย
เออเดี๋ยวเขาเห็น
กูเรามันระวังให้ดีทำไมฉันรู้สึกฉันได้ยินเหมือนเสียงจิ้งหรีดอยู่บนหัวตลอดเวลาวะ
เออนั่นสิ
<chuckles> เฮ้ยน่าจะเป็นหลอดไฟช็อตนะนั่น
โอเค
<giggles> มันมาหรือยังเนี่ย
โอ้มาแล้ว
โอ้ยมันเป็นยังไงหน้าตาอ้อไฟ
โอ๊ย
โอ้โห เด็กเกรียนที่ไหนวะนั่นน่ะ
โอ้โหฟันเหลืองเชียว
โอ้โฮ โอ๊ยมาส่องหน้าหล่อๆแล้วก็จากไปเออ
โอ้ยให้เราไปหาว่าไอ้ monster นี้มันไปตรงไหนเหรอ ใช่ไหม
เราออกได้หรือยัง
อุ้ยมีหลุมตรงนี้เว้ย
เฮ้ยออกแล้วเหรอพวกนาย
โอ้ยนี่น่าจะเป็นหลุมรักของ monster นะเนี่ย
เออ
แล้วเราต้องทำยังไงกด E ดูซิมันคืออะไรอ่ะ
โอ้ยมันคือลงหลุมอ่ะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ไปแล้ว
โอเค
โอ้เราอยู่ไหนแล้วเนี่ย
โอ้ยเหมือนเราเข้ามาแล้วมันเป็นอีกเกมหนึ่ง chapter 2เหรอเนี่ย
โอ้
โหนี่ไง
โอ้ยหล่อเท่ดูข้างบนสิ
หลุมลึกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
โอ้โหเราลงมาลึกขนาดนี้ขาไม่หักก็ดีแค่ไหนแล้วว่ะ
เออ
โอ้เดี๋ยว
อะไรเนี่ย
อะไร
อะไรวะ
โอ้อะไรมาสั่นน่ะ
โอ้หินยังแบบกรี๊ดเราเลยเหรอ
โอ้โหสั่นเลยลิกลิกอะ
เห็นหน้าหล่อๆและตัวสั่นเลยอะเนี่ย
ไปเนี่ยดูดิเราหล่อแค่ไหนขนาดดินนี่ยังสั่นกรี๊ดเราเลยอะ
เออ
เฮ้ยพวกนายระวังตัวนะรู้สึกมันจะถูกอะไรสักอย่างไล่เลยนะ
จริงแบบอย่างนี้นี่คือยาวๆแบบนี้ไงอะไร
โอ้ ตกใจหมดเลย
ให้เราหากุญแจเพื่อมาเปิดประตูนี้3ดอกแน่นอนนะแบบนั้นนะ
โอ้
เอาล่ะทุกคนแยกกันหาเลยนะ
โอ้มีแฉลงหน่าเจ้าหล่อ
เออเก็บมาเลยลิ้นนายเป็นอะไร นั่นแหละกลัวบ้างนะพอดีว่าเราเสียงหล่อเกินไงลิ้นอาจจะพันกันบ้าง
เป็นธรรมดา
โอ้ยตรงนี้มีท่อเว้ยพวกนาย
โอ้งั้นไปเลย
มาเราเข้าหล่อที่เหล่ท่อกันเลย
โอ้มีอะไรฉันไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
ทำไมเห็นแต่เสียงอ่ะ
ลง
ฉันลงมาแล้ว
โอเคโอ้ยนี่คือพิธีกรรมที่มันใหญ่ขึ้นนะเนี่ยมันไม่ใช่อันเล็กๆเหมือนอันเมื่อกี้อ่ะ
โอ้แล้วคนยืนโดนไฟไหม้อยู่เลย
เอ้ยมีกุญแจเก็บมาเลยเว้ยดอกแรก
โอเค
นี่หล่อเท่ smart
ระวังพวกนายระวัง
เฮ้ย
โอ้ยมันจะเอาหน้าเท่ไปแล้ว
เราต้องใช้คาบาตีเราต้องใช้คาบาตี
ว้าว ว้าว
เลย
โอ้ช่วยฉันด้วยพวกนาย
โอ้ยโอ้โหตอนแรกคิดว่าใครเดิน
โอ้โหโอ้ยรอยเท้าอย่างใหญ่เลยอ่ะ
ใช่ว่าคนนี้คือแบบว่าต้องตัวใหญ่แน่นอนเลยเรามาเปิดกุญแจนี่ก่อนมาอันแรกมาพวกนายโอ้ยแล้วเดี๋ยวคาบานี่ทุบได้ไหม
เนี่ย
อันนี้ทุบได้ไหมไม่ได้เออ
อันนั้นทุบไม่ได้นะ
โอเคเดี๋ยวเปิดนี้ก่อนละกันอ้าวแล้วแป๊บนึง
เอาเปิดหมดเลย
ทำไมต้องใช้3อันละเนี่ย
เออ
อะไรกันน่ะนึกว่าต้องหา3ดอกอ๋อดอกเดียวก็ผ่านแล้วเหรอเนี่ยๆ
โอ้หาง่ายจริง
เออ ความหล่อเรายังหายากกว่าเยอะ
ใช่ไม่มีใครหล่อเท่าพวกเราแล้ว
จริง อันนี้อุ้ย
โอ้ยการแสดงความหล่อ
เรามาขึ้นเวทีดีกว่านี่ความฝันของฉันเลยเนี่ย
เฮ้ยพวกนายเราดูสิ
โอ้อันมาเริ่มเลย
ที่ซ่อนอยู่ในม่านนี้โอ้เราต้องทำไงอ่ะหาทางออกจากที่นี่แล้วเราต้องเปิดเทปนี้ไหมอ่ะ
เออฉันว่าน่าต้องเปิดนะ
เปิดไว้ก็ได้นะเขาบอกว่าโอ้ไม่อ่านคนหล่อไม่อ่าน
เออคนหล่อไม่อยากอ่านโอ้มาแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มี cutscene ขึ้นมานะครับ
แล้วยังไงจะเปิดม่านเหรอ
โอ้นี่ไงม่านเปิดออกมาเป็นตัวใหญ่ดิ
โอ้มีหัวใจอยู่ข้างๆด้วย
โอ้ อะไรอ่ะฉันทำให้นายมีพลังมากขึ้นอะไรบ่นเลยไม่รู้เมื่อกี้น่ะ
อะไร
เฮ้ยเราสามารถเข้าร่วมได้แล้วเนี่ย
ว่าแล้วคืออะไรอ่ะ Destroy School ทำลายโรงเรียนหรือว่าจะเข้าร่วมหรอ
เฮ้ยเอาไงดีพวกเรา
โอ้เขาให้เราเลือกเลยว่าเราจะทำอะไรเราทำลายโรงเรียนหรือว่าเราจะเข้าร่วมกับคนนี้
เราทำลายโรงเรียนดีไหมอ่ะ
เออเราเป็นคนดี
ต้องทำลายโรงเรียนสิถ้าเราเข้าร่วมแล้วก็เราจะไม่ smart เท่แล้วนะ
ใช่
ฉันว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าร่วมกับเขานี่หน้าเราเป็นแบบนั้นแน่นอนน่ะ
มันจะหมดหล่อหมดเท่หมดแล้วนะ
เอาล่ะทำลายโรงเรียนเลยมานี่เลยมา
ไม่สนใจแล้ว
โอ้แล้วคือตีพวกนี้ใช่ป่ะ
มาเลย
ลุมเลยลุมเลย
ลุ
รวยแล้ว
ใจเย็นๆหน่อยวิ่งตามไม่ทัน
เอาล่ะแล้วก็ต้องตีไปเรื่อยๆใช่ป่ะ
โอ้โหแล้วมีเพียบเลยพวกนายดูสิ
เยอะจริงอ่ะ
นายจะทำไม
เฮ้ยมีอาวุธให้เราอันใหม่
โอ้
ไม้แบกไม้แบก
หล่อเท่หล่อเท่
นี่แน่
โอเคเลยช่วยตีนะ
เอาล่ะเราต้องมาเปิดอันนี้หรือเปล่า
โอ้นี่ไงเขาบอกว่า turn on นี่ไง turn on 5 boiler นะเครื่องเผาใช่ไหม
โอ้อย่างนี้นี่เอง
อุ้ยเปิดอย่างนานอย่ามาเดินชนฉันนะเว้ยมันเปิดนาน
โอเคเลย
โอเคเปิดแล้ว โอ้
เฮ้ยนี่เราจะระเบิดโรงเรียนบื้มเลยเหรอเนี่ย
เออ
อะไรอ่ะวิ่งอะไรอ่ะเอ้ย
อะไรวิ่งมาทำไมฮะ
อย่ามาแตะเนื้อต้องตัวฉันนะฉันหล่อนะ
แต่
นายจะทำไมหรอ
เอาไม้จากไหนล่ะเนี่ย
เมม
เราต้องไปเปิด5อันนะครับคุณผู้ชม
โอ้อยู่นี่ด้วย นี่
แหละพวกนายตีนะจะเปิดรอนะ
หลับเลย
โอเค
หลับไปเลย
ตีไปเลย
โอ้สมาร์ทเราไปหาห้องอื่นไหม
เดินหายังหาก็ได้นะต้องเปิดตั้ง5อันแน่
มันใช้เวลานานอยู่นะ
โอ้ยมันบอกว่าเหลืออีก3อันเท่านั้นถึงจะทำลายโรงเรียนได้นะ
ข้างในมีอุปกรณ์
ไหนอุปกรณ์ไหน
มันค้อนปอนนี่นะ
นายใช้ไปเลยสมาร์ท
โอเคฉันเปิดอันนี้จะเจออันนี้เปิดนี่เลย ทำไมของฉันมันยังขึ้น5อยู่เลยวะ
ของฉันก็ยังขึ้นเหมือนกัน
อ้าวของฉันมันขึ้น3แล้วนะ
โอเค น่าจะเกิดอาการบลักเนอะ
บลักเลย
เดี๋ยวเดินมานี่โอ้ยอาวุธอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยไหนอาวุธอะไร
อ๋อไม่ใช่มันปลาหมึกเหรอเนี่ย
คือของของเจ้านั่น
โอเค
เอาใครเดินไล่ฉันโอ้โห
นี่มันมนุษย์ต่างดาวจะชัดเลยหรือไง
เข้าใจแล้วว่าคนมันเท่อะโอ้โหไม่ต้องเดินตามก็ได้โอ้โห
นี่ตีเลยอ่ะ
ตามกันไม่พักเลยอ่ะ
ตีไปเรียบร้อย
รู้สึกจะมั่ว
โอ้แล้วดูอาวุธพวกเราดี
ทำไมเดินทีตัวเราโยกขนาดนี้แล้วเนี่ย
ฉันหน้าสั่นหมดแล้วอ่ะ
อ่ะเอฟาดไป
โอ้อย่าฟาดหัวฉัน โอ้
โอเคเปิดเครื่องนี้นะกี่เครื่องแล้วเนี่ยตอนนี้
ตัวนี้มีขวานด้วยนะ
อันนี้มีขวานนะฉันขอแล้วกันนะ
เอาไปเลยพวกนาย
นี่มันศัตรูของพวกเราหรือเปล่าเนี่ยลองดูสิ
โอ้หน้าดำเชียว
โอเคเปิดเลยอ้าวครบเรียบร้อยแล้วมั้งนี่ โอ้บึ้มเลย
โอ้ ยเฮ้ยหล่อเท่สมาร์ทยังอยู่ในนี้อยู่เลย
โอ้ เอาล่ะ อ๋อนี่ก็โดนเผาไปเลยนะเจ้านี่นะเอาปิดม่านเพื่อความเท่ด้วย
โอ้ยังไงก็เท่ไม่เท่าพวกเราหรอกนะ
เออจริงเท่ไม่เท่าพวกเราหรอก
โอ้ยจะว่าพวกเราตายแล้วนะเนี่ย
หลังจาก โอ้ยมีเสียงเพลงเฮ้ย
โอ้ไปก่อนไปก่อน
หลังจากที่พวกเรานั้นได้ทำการระเบิดนะทุกคนโมแอนแดนนี่ก็โดนทำลายนะใครก็ไม่รู้ไม่ได้อ่านในเรื่องเลยอ่ะ
เออไม่รู้จักอ่ะ
เอาล่ะนะคุณผู้ชมคือเราก็เล่นจบแล้วเรามาอยู่ในเกมอื่นด้วยนะเนี่ย
โอ้
โอ้โห หล่อเท่สมาร์ทเข้าแคมป์
สำหรับการโชว์ความหล่อของพวกเราในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ก็สามารถปลูกได้เลยนะทุกคน
โอ้พวกเราขอฝากความหล่อเท่แล้วก็ smart ไว้แค่นี้นะทุกคนนะไว้เจอกันใหม่นะทุกคน
ไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับทุกคน
บาย
โอ้โห